สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องเด็กชายบุญรอด family นะคะ เราอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ อยู่อันนี้บริเวณศูนย์คชศึกษานะคะเพิ่งกำลังก่อสร้างเสร็จเลยนะคะ ก็ ถ้าคุณแม่แม่ท่านไหนมีโอกาสก็แวะมาได้นะคะกำลังสร้างเสร็จไปประมาณเกือบจะ100%นะคะ ที่เห็นไกลๆนู้นก็จะเป็นลานแสดงช้างนะคะ ใหม่เอี่ยมเลยค่ะ แล้วก็สูงโปร่งมากๆนะคะ บรรยากาศที่สุรินทร์ก็ร้อนมากนะคะ ท้องฟ้าสดใสเลยค่ะ ตอนนี้เรามา พาคุณแม่ชมบรรยากาศรอบๆ แล้วก็หลาย ๆ จุดนะคะของศูนย์โค้ดนะคะ แล้วก็ภาพโดยรวมของหมู่บ้านตากลางนะคะนำคลิปมาฝากคุณแม่นะคะ สั้นๆนะคะบางส่วนนะคะ นี่ก็จะเป็นหญ้านะคะที่ปลูกไว้ถ้าคุณแม่นะคะ มีโอกาสได้มาเที่ยว จังหวัดสุรินทร์ก็จะพบเห็นน้องช้างพี่ช้างได้เกือบจะทุกบ้านเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูลูกชายคนโตนะคะ คนแรกของคุณพ่อแหลมสิงห์กันนะคะ พี่ชายน้องบุญรอดนะคะ ว่าโตแล้วเหมือนคุณพ่อไหมลักษณะดีเรียบร้อยเหมือนคุณพ่อไหมนะคะค่ะนี่ก็ถึงแล้วนะคะ เป็นลูกชายของพ่อแหลมสิงห์นะคะ ชื่อพลายขวัญเมืองนะคะ มีงาแล้ว นะคะ อยู่ตรงนู้นไกลๆนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู นี่นะคะ พี่ชายน้องบุญรอดค่ะ สวดทรงองค์เอวเหมือนคุณพ่อไหมคะ ก็เราจะไม่เข้าไปใกล้มากนะคะ เพราะว่าพี่ควานไม่อยู่นะคะ ก็ต้อง save ตัวเองไว้ก่อนนะคะ นี่ก็จะพายขวัญเมืองนะคะ พี่ชายน้องบุญรอดเราก็จะมาเยี่ยมเยียนนะคะ สวดทรงองค์เอวคล้ายๆ คุณพ่อไม่เอ่ยกำลังกินหญ้าเลยนะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้เราจะพาคุณแม่ไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ อย่าเพิ่งรีบกดออกไปไหนนะคะ ค่ะก็ถ้าไล่ไปนะคะ ในบ้านนี้ก็จะเป็นบ้านพัก บรรดาพี่ควานนะคะ อันนี้บ้านใครเอ่ยบ้านพี่แป๊บซี่นะคะ จะพบเห็นช้างได้ทั่วไปเลยนะคะ โอเคค่ะ บ้านพี่แป๊บซี่ค่ะ ก็จะมาเรื่อยๆ จะมีทุกบ้านเลยนะคะ มีทุกบ้านเลย ก็ จะอยู่บรรยากาศประมาณนี้ค่ะ พบเจอได้ทุกบ้านนะคะ หมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์นะคะ หมู่บ้านตากลางนะคะ เป็นหมู่บ้านช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยค่ะ มีทุกมุมจริง ๆนะคะ นี่ก็จะเป็นหญ้าที่พี่ควานปลูกเอาไว้นะคะ เนี่ยนะคะ มาอีกจุดหนึ่งก็จะเห็นเลย ส่วนใหญ่ที่นี่แม่ควานเห็นช้างงาเยอะมากนะคะ อันนี้แม่ควานใช้เป็นขับรถนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมาก แล้วก็อยากให้คุณแม่นะคะ ได้ชมบรรยากาศแบบรอบๆนะคะ นี่นะคะ มีทุกบ้านจริงๆเลย แต่บรรยากาศร้อนมากนะคะ ตอนกลางวัน อันนี้นะคะ แล้วก็มาดูพี่ชายอีกหนึ่งเชือกของน้องบุญรอดนะคะ พี่เลิฟนะคะ อยู่มุมนู้นนะคะ
อาจจะมี
พี่เลิฟ
ตาแหลมนะครับโอ้รถใหม่รถใหม่เฮียตุ้ยนะ
ค่ะ
เออแน่รถหกล้อเนาะ
นี่ไง
นี่ค่ะมีทุกบ้านนะคะ
วงเมือง วงเมืองไอ้เฮียเหรอ นู่นไอ้เฮียไอ้เฮีย
อันนี้ก็จะเป็นภรรยาของพี่แหลมสิงห์นะคะ เชือกแรกที่มีลูกด้วยกันนะคะ เชือกแรกเลยยืนโยกโยกอยู่เลยค่ะอันนี้ก็จะบ้านไหนที่มีพื้นที่หน่อยนะคะ ก็จะได้ปลูกหญ้าไว้นะคะ ให้น้องช้างทานนะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ บ้านพี่ควานในศูนย์คดนะคะ ก็จะร่มรื่นนะคะ มีทุกบ้านค่ะ นี่ก็ปลูกเอาไว้ให้น้องช้างได้ทานนะคะ อันนี้ก็จะมีโรงผูกช้างนะคะ แม่ควานก็จะไม่ค่อยเก่งนะคะ ในเรื่องถ่ายคลิปก็ขออภัยด้วยนะคะ จะพาให้ได้รับชมทุกมุมทุกจุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช้างแฝดนะคะ เชือกที่2นะคะ เป็นช้างพลายนะคะ ทองคำกับทองแท่งนะคะ เชื่อว่าแม่ๆหลายๆท่านก็คงรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วนะคะ ก็ลักษณะคล้ายกันมากๆค่ะ แต่ก็ที่สังเกตได้จะมีเชือกหนึ่งงายาวกว่านะคะ แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ งายาวกว่า รุ่นนี้น่าจะประมาณกี่ปีคะ
ไม่รู้
7-8 ปีไหมเอ่ย อันนี้
9 ปีมั้ง 7-9 ปี
ไม่ทราบนะคะ แต่ก็ดูจะโตแล้วนะคะ จะเป็นหนุ่มแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยค่ะ ถ้าภาพจุดไหนที่ไม่ได้พักถ่ายนานๆ ก็ขออภัยด้วยนะคะ
ใช่ไหมอาสักใบ
ค่ะนี่ก็ เยอะนะคะ บ้านนี้ก็มี ผูกกันหลายๆเชือกเลย คงมีสมาชิกอยู่กันหลายท่านนะคะ
อันนี้พลายยินดีจะร้องทำไมนี่ ฮะตรงไหนบ้าง
แต่บอปอยบอล
ในนี้ก็จะมี ช้างที่ตกงานนะคะ มาอยู่ด้วยนะคะ
นู่นตาทันใจ
ค่ะ
หรือเปล่า
ก็ประมาณนี้นะคะ สามารถนำมาผูกได้หลายๆเชือกเลยนะคะ อันนี้ก็จะคุณยายอะไรเอ่ย
ไหนอันนี้น่าจะเป็นคุณตาทันใจ
อ๋อคุณตาเนาะ เป็นสีดอเหรอ
สีดอสูงที่สุดในหมู่บ้าน
เราก็จะดูแบบห่างๆนะคะ ก็เข้าใกล้ไม่ได้นะคะ ถ้าไม่มีพี่ควาน อันนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คใหม่นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวของหมู่บ้านตากลางนะคะ เป็นจุดชมวิวนะคะ แล้วก็ตรงนู้นนะคะ แต่อันนี้เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปีนี้เลยนะคะ ถ้าคุณแม่มีโอกาสแวะมาก็มาจุดนี้ก็จะมาเช็คอิน แล้วก็ถ่ายรูปได้นะคะ สูงมากแล้วก็สวยมากๆนะคะ มีบันไดขึ้นไป แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามีลิฟต์หรือเปล่า เพราะว่าแม่ควานยังไม่ได้เคยเข้าไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวบางส่วนนะคะ ที่เข้ามา ท่องเที่ยวที่บ้านหมู่บ้านตากลางนะคะ ค่ะวันนี้แม่ควานก็ จะเดินทางกลับแล้วนะคะนำคลิปบางส่วนที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ มาฝากคุณแม่แม่ FC ในช่องน้องบุญรอดนะคะ ถ้ามีจุดไหนที่ไม่ได้แวะไปถ่ายให้ใกล้ๆก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้วันอังคารแม่ควานจะเริ่มกลับมาไลฟ์สดเพื่อช่วยเหลือช้างตกงานนะคะ ในช่องน้องบุญรอด ทั้ง5เชือกนะคะ วันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีแล้วก็ขอเดินทางกลับชลบุรีพัทยาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ